สรุปผลการปฏิบัติงาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอส่องดาว ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่หนึ่งธันวาคม นายสามิตรแก้วกาผู้อำนวยการกศน.อำเภอส่องดาว เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการสรุปผลการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ สินค้าบริการ กศน.ดีเด่นและกศน.พรีเมียม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่หนึ่งธันวาคม นายสามิตรแก้วกาผู้อำนวยการกศน.อำเภอส่องดาว มอบหมายให้ นางสาวชวีวรรณโคกชวะ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ณ หอประชุมอำเภอส่องดาว วันที่สองธันวาคม นายสามิตรแก้วกาผู้อำนวยการกศน.อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอส่องดาว นำนักศึกษาเข้ารับวัคซีนเพื่อป้องกันไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ โรงพยาบาลอำเภอส่องดาว วันที่สองธันวาคม นายสามิตรแก้วกาผู้อำนวยการกศน.อำเภอส่องดาว ลงพื้นที่สำรวจโรงเรียนในเขตตำบลท่าศิลา เพื่อเป็นสถานที่จัดโครงการ สคส.ศึกษาธิการส่งความสุขปันสุขสู่น้อง โดยสำนักงานกศน.ในระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดธันวาคม นางสาวปวิศราเย็นวัฒนาตำแหน่งครูผู้ช่วย เข้าอบรมหลักสูตรพัฒนาทักษะและสมรรถนะครู กศน.ด้านการสอน ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร บูตแคมป์ รุ่นที่หนึ่ง ณ โรงแรมเดอะไพแอท รางน้ำ กรุงเทพมหานคร ในระหว่างวันที่หนึ่งถึงสี่ธันวาคม กศน.ตำบลปทุมวาปี ดำเนินการจัดโครงการกลุ่มสนใจ การทำสายคล้องแมสจากลูกปัด ณ ศาลาประชาคมบ้านหนองเจริญ ตำบลปทุมวาปี วันที่ห้าธันวาคม กศน.อำเภอส่องดาวจัดกิจกรรมในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันพ่อแห่งชาติ และวันชาติ ในเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที บุคลากรกศน.อำเภอส่องดาวร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศล ณ วัดบุรพาภิรมย์ อำเภอส่องดาว เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที บุคลากรกศน.อำเภอส่องดาว ร่วมพิธีถวายพานพุ่ม ดอกไม้ และพิธีถวายบังคม ณ กศน.อำเภอส่องดาว โดยมีนายสามิตรแก้วกาผู้อำนวยการกศน.อำเภอส่องดาวเป็นประธานในพิธี เวลา สิบนาฬิกานายสามิตรแก้วกาผู้อำนวยการกศน.อำเภอส่องดาวพร้อมด้วยบุคลากร นักศึกษา จิตอาสา ร่วมกันทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ ณ บริเวณกศน.อำเภอส่องดาว ในห้วงระหว่างวันที่ สามถึงเก้า ธันวาคม กศน.ตำบลวัฒนาจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพกลุ่มสนใจหลักสูตร การทำสายคล้องแมสจากลูกปัด ณ ศาลาประชาคมบ้านทุ่งบ่อหมู่เจ็ด วันที่ แปด ธันวาคม คณะนิเทศจากกศน.อำเภอส่องดาว ออกนิเทศติดตามกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ หลักสูตรการสานตะกร้าหวาย ณ บ้านท่าวัดหมู่หนึ่ง ตำบลปทุมวาปี วันที่ เก้า ธันวาคม นายสามิตรแก้วกาผู้อำนวยการกศน.อำเภอส่องดาวมอบหมายให้ นางสาวปวิศราเย็นวัฒนา ผู้ผู้ช่วย พร้อมคณะนิเทศ ออกนิเทศติดตามการศึกษาต่อเนื่องกลุ่มสนใจ การทำสายคล้องแมส ณ บ้านส่องดาว ตำบลส่องดาว วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม กศน.ตำบลวัฒนาจัดโครงการ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรช่างปูน ณ กศน.ตำบลวัฒนา วันที่ สิบสอง ธันวาคม กศน.ตำบลส่องดาว จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรช่างปูน ณ กศน.ตำบลส่องดาว วันที่ สิบสี่ ธันวาคม นางปริสาราชสิมมา ครูกศน.ตำบล นางอุทุมพรกาลบุตร ครูกศน.ตำบล และนายถาปกรณ์ ผานวงศ์ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอส่องดาว เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนขับเคลื่อนเพื่อยกระดับกศน.ตำบลสู่กศน.ตำบล ห้า ดี พรีเมียม และพัฒนาห้องสมุดประชาชนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องโคสิตโคสนสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม กศน.อำเภอส่องดาวเข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจง นโยบาย และการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ กศน.สกลนครเพื่อประชาชน ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม ณ พี ซี Convention Hall โรงแรม พี ซี Grand Palace อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร วันที่ สามสิบ ธันวาคม นายสามิตรแก้วกาผู้อำนวยการกศน.อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยบุคลากร ออกตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ณ จุดตรวจ สามแยกบ้านโนนสะอาดหมู่เก้า และจุดตรวจ สี่แยกบ้านทันสมัยหมู่เจ็ด ตำบลส่องดาว อำเภอส่องดาว ในห้วงเดือนธันวาคม กศน.อำเภอส่องดาวนำโดยนายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยบุคลากร นักศึกษา ภาคีเครือข่าย ร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณกศน.อำเภอส่องดาว และห้องสมุดประชาชนอำเภอส่องดาว ให้ดูสวยงาม สะอาด พร้อมให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า